อนก่อนจะตายแกขับรถเนี่ยนะฮะเลยจุดที่มาเจอศพ คำถามก็คือว่าทำไมแกถึงขับรถออกนอกเส้นทางแล้วมันมีกระบะตามจริงๆนะฮะเพราะปกติทางที่วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูกล้องตัวใหม่ช่วงหน้ามันไม่ใช่ทางกลับบ้านมันเลยไปอีกทางหนึ่งฮะแล้วไอ้จุดที่เจอศพเนี่ยคาดว่าเป็นไปได้ไหมพอเธอเลยไปอีกทางหนึ่งเธออาจจะไปโดนฆ่าแล้วค่อยเอาศพเธอย้อนกลับมาทิ้งเดี๋ยวกลับมาว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับดีเจคิวคิวสาหร่ายมาพร้อมกับโกปิโก้ Lucky Day ลุ้นรวยหลักล้าน
กับแคมเปญโกปิโก้ Lucky Day ลุ้นรวยหลักล้านแจกทองคำหกสิบเอ็ดวันมูลค่ารวมหกสิบเอ็ดล้านบาท
มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าครั้งที่ ยี่สิบ ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นของใคร เรียนเชิญคุณวรชาติตั้งเจริญ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทอินบิสโก้ประเทศไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งล้านครับ พร้อมแล้วคุณผู้ชมเราลุ้นไปพร้อมกันครับ เชิญครับคุณพี่ครับไป หนึ่งล้านบาททองคำจะตกเป็นของใครครับได้มาแล้วผู้โชคดีของเรายินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ทองหนึ่งล้านบาทแบบนี้
เพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์กาแฟโกปิโก้ Lucky Day ครับ
และร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอาจเป็นของคุณ
Smashing Crazy Price ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ My Choice ข้าวหอมมะลิใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า กิโลกรัมเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท สมาร์เตอร์น้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้น เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแบบเติมเหลือ สามสิบสาม บาท และซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เส้นกาโฟมล้างหน้า หนึ่งร้อย กรัมเหลือ เก้าสิบเก้า บาท ที่ท็อปส์เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์และแฟมิลี่มาร์ททุกสาขาและท็อปส์ออนไลน์
ถ้าคุณกล้าพอ นิสสันนาวาร่าใหม่ก็กล้าไปกับคุณ ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo ปลอดภัย มั่นใจทุกมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง ใหม่ นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ไม่ออก กดไม่ออก กดไม่ออก
เพราะผิดกฎ เขาออกใหม่สำหรับผู้หญิงค่ะ ลิโพไฟน์กลิ่น mixed berry น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ มั่นใจผู้หญิงอย่างคุณทำได้
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ ไม่ว่าจะรังแค ความมันหรือแบคทีเรีย ผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแค ความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
ช่วงเวลาแบบนี้พวกเรายิ่งอยากมีอะไรให้คุณคุณนั่นแหละครับ
คุณ คุณ และคุณ
ไม่ Dutch Mill Plus เข้มข้นขึ้น อร่อย สดชื่น พร้อมสองรสใหม่
มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวัน ลองเลย
ค่าใช้จ่ายมารอกันพร้อมหน้าแล้ว ผลผลิตดีของชาวสวนจะมาไหมผลผลิตผลผลิตจะมาไหมผลผลิตผลผลิตมาแล้ว ผลผลิตดีมาชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่ายเฮียไตทัวเด๊ะ
พักพักสิบนาทีนะ
บ่ายๆแบบนี้ร้อนจังเลยอ่ะ หิวก็หิว
นี่ กินไหมนิชา
สิบนาที
กินนี่ดีกว่า
สำหรับนิชาต้องซีวิตเจลลี่ มีวิตามินซีสูง สะดวกทานง่าย ไม่เลอะมือ เคี้ยวสนุกหนึบหนับ ประโยชน์ดีๆจากวิตามินซีเต็มๆ อร่อย รองท้อง ไม่เลอะเทอะ ผักให้ฟิน เคี้ยวซีวิตเจลลี่
รถเหมือนกัน แต่ความแรงไม่เหมือนกัน ลองบางจาก อี ยี่สิบ เอส Evo ใหม่ Double พลังสะอาด แรงสุดพลัง รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรกที่เติมใหม่ อี ยี่สิบ เอส Evo
ดีแท็กขึ้นใหม่เป็นไงบ้าง
ดีแท็กขึ้นใหม่เป็นไงบ้างอีฟ ผมก็ใช้เน็ตอะใช้ network ในการ manage ร้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดลิงก์เข้ากับมือถือ แล้วก็เรา track performance เราได้ตลอด เรารู้ว่าสถานการณ์ธุรกิจเราเป็นยังไง ถ้าไม่มี network ที่ดีก็ลำบาก
ให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ดีแท็กนี้ได้ไหม
ใช้จริงดีจริงดีแท็กขึ้นใหม่ เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์ดีขึ้นทุกวัน
ดีทั่ว ดีถึง
พี่ไอ้นี่มันเข้าปากอะ
ดีแท็ก
ถ้าคุณไม่อยากพลาดช่วงเวลาดีๆ ให้เป็นหน้าที่ของ Philips Air Fryer เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ปรับเวลาและอุณหภูมิได้เอง ให้คุณอร่อยและดีต่อสุขภาพ หม้อทอดต้อง Philips Air Fryer เท่านั้น
ดื่มให้กับชีวิต ด้วยความเข้มเต็มรสกาแฟเอสเปรสโซ่
มอคโคนาทริโอสีเขียวซองนี้ อ้ำท้ายคุณลอง
หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง บางคนก็ชอบแค่ความนุ่ม บางคนก็ชอบแค่ความหนา
แล้วสะอาดจริงหรือเปล่า แม่เลือกสกอตคลีนแคร์ที่สะอาด นุ่ม
สัญญาความสะอาดจากสกอตคลีนแคร์
ลาซาด้าแปดแปด
ลาซาด้าคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆโบนัสมากมาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Lazada ส่งฟรี
Lazada แปดแปด คุ้มหลายต่อลดแล้วลดได้อีกแปดสิงหาคมนี้โหลดแอปแล้วช็อปเลย
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
คุณแป้งมงลง
แป้งดื่มคิวมินซีใหม่ เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งมานูก้า หอมหวาน
ใส่น้ำตาลทรายปะเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่มีวัตถุกันเสีย
นี่ไง
คิวมินซี คิวสำคัญทุกวันของแป้ง
คุณจะได้รับการดูแลที่ดีกว่า
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปีรับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น แมคโครฉลองครบรอบ สามสิบสอง ปี แจกใหญ่กำไร สาม ต่อ รวมกว่า สามสิบสอง ล้านบาท ต่อ หนึ่งลุ้นทองคำ สามสิบสอง บาท ต่อ สอง ลดยิ่งใหญ่ครั้งเดียวในรอบปี ต่อ สาม สะสมแมคโครพอยต์แลกบัตรกำนัลส่วนลด สร้างกำไรให้ลูกค้าสมาชิกถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่แมคโคร
แม่ครับ วันนี้เตยุ่งมากเลยอะ
ยุ่งก็อย่าลืมพักนะลูก
แค่นี้ก่อนนะแม่ เตต้องรีบไปหาแฟน
แฟนเหรอ
ก็แฟนคลับอันดับหนึ่งของผม สุขสันต์วันแม่ รักแม่นะครับ
วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่คุณรักด้วยผลิตภัณฑ์จากแบรนด์
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็คเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน เครื่องดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นตราติ่งฟงสดชื่นหอมอร่อย
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้เหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณวราพรจำได้ใช่ไหมฮะเธอเสียชีวิตภายในคลองและรถมอเตอร์ไซค์ถูกทิ้งเอาไว้ปากซอยและสภาพเธอเปลือยเปล่าอย่างที่เราได้รายงานข่าวไปเนี่ยนะฮะและที่เราเคยนำเสนอไปก็คือภาพจากกล้อง